คุณผู้ชมครับจากกรณีคนร้ายขับรถตู้โตโยต้ารุ่นเวลไฟสีขาวทะเบียน 2กไก่พพึ่ง 7778 กทม ประกบยิงคนขับรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าอัลติสเสียชีวิตบนทางพิเศษศรีรัชนั้นซึ่งต่อมาทราบว่าสาเหตุเกิดจากขับปาดหน้ากันก่อนถึงด่านเก็บเงินเมื่อถึงการเก็บเงินต่างคนก็ต่างอยู่คนละช่องแต่รถผู้ก่อเหตุจ่ายเงินเสร็จแล้วมีการชะลอรถก่อนใช้ปืนยิง3นัดแล้วขับหลบหนีไปซึ่งเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาสำหรับความคืบหน้านะครับมีรายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับรถคันที่ใช้ก่อเหตุเป็นของบุคคลที่มีชื่อเสียงรายหนึ่งในจังหวัดสงขลาภายหลังเกิดเหตุครับตำรวจนครบาลประสานไปยังตำรวจสงขลาให้เข้าตรวจสอบผู้ครอบครองทะเบียนรถคันดังกล่าวแล้วผลปรากฏว่าผู้ครอบครองทะเบียนให้ข้อมูลเลยครับว่ารถคันดังกล่าวได้ขายไปแล้วและมีการโอนลอยให้กับบุคคลหนึ่งจากนั้นชุดสืบสวนได้ขยายผลไปยังบุคคลดังกล่าวและได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนทำให้ทราบว่าผู้ต้องสงสัยที่ขับรถคันนี้เป็นใครโดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนครับมีพยานหลักฐานว่าหลังผู้ก่อเหตุยิงแล้วใช้เส้นทางด่วนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหนีไปยังอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งก่อนถอดป้ายทะเบียนจริงออกและนำป้ายทะเบียนปลอมมาสวมใส่แทนจากนั้นเขาก็ขับรถออกจากอพาร์ตเมนต์มุ่งหน้าไปยังพุทธมณฑลสาย 7โดยตำรวจสืบทราบจนรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วพบว่าผู้ก่อเหตุมีหมายจับติดตัวอยู่แล้วด้วยแถมยังพบว่าคนร้ายก่อเหตุเพียงคนเดียวทั้งขับรถและก่อเหตุยิงคาดมีความเชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธโดยตำรวจคุมตัวเพื่อนที่ร่วมวงเล่าในคืนเกิดเหตุมาสอบปากคำที่สน.ประชาชื่น
ได้ครับพี่วันนี้ถึงพอดีครับ ได้ครับพี่
ไม่แล้วพี่จะเอารถไปที่ไหน
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้รถคนอื่น
อ้าวเห็นบอกว่าเป็นรถจำลอง
ไม่ใช่ อ๋อรถคนอื่น ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลย
ผมเป็นไอ้นี่เลยผู้ต้องหาแล้วพี่ ผมไม่ใช่ผู้ต้องหาเนี่ย
นี่มาแค่จำลองเหรอคะ
ผมแค่นี่เฉย
มาจำลองเหรอ
ใช่
อ๋อ
พี่แล้วคือพี่เป็นเจ้าของรถอะไรปะไม่ใช่
จ๋าเปิดนะ โอ้สบายเลย
ไปเปิดไฟยังนะ
ประมาณนี้ ใช่ใช่ ประมาณนี้ที่ผมเห็น
เปิดฝั่งรถเปิด เปิด ฝั่งรถเปิด
ใช่ ใช่ใช่
มุมนู้นก็ดีกว่าปะวะ
นัดเขาสาม ประมาณนี้ ใช่ใช่ ประมาณนี้ที่ผมเห็นแล้ว
แล้วก็นั่ง รถก่อน
น่าฝน ตอนที่ไปเที่ยวด้วยกันอ่ะ
ใช่ไหมตอนไปเที่ยว
ใช่ใช่
แล้วตอนจะออกไป
ไปคนเดียว กลับอ่ะ
ไม่คือเราไป
ใช่ ใช่ใช่
ที่เราไปนั่งกินเหล้ากับเขาล่าสุดมา
เขาเมาเยอะเลยไหมพี่
น้องอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนไหมตอนนี้เราลำบากแล้วล่ะเพราะเราโดนมันเรียกมาสอบ
เดี๋ยวพี่บอกพี่
เรามีส่วนรู้เห็นอะไรไหมไม่มีใช่ไหม
ขณะที่เพจดาว8แชร์ครับก็ออกมาอัปเดตความคืบหน้าของคดีนะครับโดยเขาบอกว่ามีหมายจับของศาลคดีพยายามฆ่าในกอายุ37ปีชาวจังหวัดชลบุรีพกปืนขึ้นลำกล้องติดตัวไว้และมีทะเบียนปลอมติดรถไว้ขณะที่ต่อมาก็โพสต์อีกนะครับว่าพยานสำคัญให้ข้อมูลมัดในกมือลั่นไก3 นัดบนทางด่วนก่อนเกิดเหตุไปดื่มสุราจนเมาโดยในกขับรถยนต์หรูพามาส่งที่บ้านในจังหวัดนนทบุรีก่อนไปก่อเหตุสะเทือนขวัญ
เอาเลย
ไม่มีแล้ว
แล้วก็บันทึกเสียง
โอเคครับเบื้องต้นจากการประชุมในวันนี้ครับความคืบหน้าทางคดี
อยู่ระหว่างการติดตามสืบสวนจับกลุ่มคนร้ายนะครับ ตอนนี้ที่เรากำลังดำเนินการอยู่ก็คือเราได้เชิญพยานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ คนร้ายก่อนเกิดเหตุนะครับมาสอบปากคำอยู่ แล้วก็กำลังจะไปรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพื่อไปขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ ความคืบหน้าตอนนี้เราพบรถ ที่ใช้ก่อเหตุแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะ เอาเข้ามาที่โรงพักนะครับเพื่อให้กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจ พิสูจน์หลักฐานที่เกี่ยวข้อง
ตัวรถที่เจอที่ไหนนะครับท่าน
เจอที่นครปฐมครับ
ลักษณะแล้วจากที่แผนประทุษกรรมต่างๆเนี่ยดูแล้วมันมีเหตุถ้าที่เราไล่กล้องวงจรปิดนะครับปมสาเหตุสรุปแล้วมันมาจากการที่ปาดหน้า หรือ
ก็เบื้องต้นยังไม่ทิ้งประเด็นใดนะครับแต่ตอนเช้าที่ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุแล้วก็สอบถามพยานที่เกี่ยวข้องก็ เบื้องต้นเป็นการขับรถที่ว่าไม่พอใจกันในการขับรถ ปาดหน้ากันนะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งประเด็นอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ
เรื่องผลประโยชน์ที่เห็นมีจอดคุยกันด้วยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าอันนี้มีข้อมูลตรงนี้ไหม ผู้ก่อเหตุกับคนตายรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
จบ ไม่ยังเบื้องต้นยังไม่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันว่ารู้จักกันมาก่อนนะครับ
พยานที่เชิญมาวันนี้ครับเขาเป็นมีความสำคัญยังไงในคดีนี้คือก่อนเกิดเหตุเขาไปทำอะไรกันมายังไงครับท่าน
ก่อนเกิดเหตุก็ได้ความว่านัดกันไปสังสรรค์นะครับในสถาน บันเทิงแถวจังหวัดนนทบุรีนะครับหลังจากกลับมาก็ ไปส่ง เพื่อนเรียบร้อยแล้วก็ขับรถกลับ
อืม
เหตุที่เกิดเนี่ยอยู่ระหว่างการขับรถกลับ นะครับก็มาพบกันตรง ด่านเก็บเงินค่าผ่านทาง ที่ทางด่วนนะครับ แล้วก็
พบกันระหว่า
พบกันระหว่างทางครับใช่ครับ
งทางนี่คือส่งพยานรายนี้แล้วหรือว่า
ส่งพยานส่งคนอื่นหมดแล้วครับเหลือตัว
อืม
พยานคนเดียว
คนร้ายคนเดียว
แสดงว่าเมื่อคืนไปเที่ยวทั้งหมดกี่คนครับ
เบื้องต้นประมาณ4คนครับรวมคนร้ายครับ
คนร้ายนี่เมาไหมฮะ
ยังไม่ได้สอบขนาดนั้นนะอยู่ระหว่างการให้การครับ
อืม
มีเรื่องกันบนท้องถนนแค่นั้นเอง
ณเวลานี้นะครับแต่ก็อย่างที่นำเรียนว่ายังไม่ทิ้งประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะครับ
ณขณะนี้ครับตัวของคนก่อเหตุเนี่ยครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามจับกุมอยู่ นะครับ
พยานรายนี้ทราบไหมครับว่าผู้ก่อเหตุรายนี้มีหมายจับของ ศาลอยู่
น่าจะยังไม่ทราบนะครับ
ขอหมายจับหรือยัง
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานครับ
จับไปแล้ว
หากเจอตัวนี้เราจับในข้อหาพยายามฆ่าก่อนไหมฮะในคดี
เดิมเขาก็มีหมายจับติดตัวของเขาอยู่แล้ว
กี่ใบฮะ
หนึ่งใบเป็นของ ปี67ครับ
คดี
ข้อหาอะไร
อะไร
น่าจะพยายามฆ่านะครับ
ที่ไหนครับท้องที่ไหน
ท้องที่ไหนครับท่าน
ก็ชลบุรีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ
ชลบุรี
ต่างจังหวัดนะครับ ก็เบื้องต้น
เราเจอรถที่นครปฐมแต่ว่าเราสืบ
เขา ครับ
ว่าแล้วเราหลักฐานในส่วนการติดตามตัวยังอยู่ในพื้นที่นครปฐมเหรอคะ
ไม่ฮะคือแค่คนร้ายหนีไปที่นั่น
เอารถไปทิ้งเหรอครับไปทิ้งที่ไหนเอ่ย
ครับแต่ว่าเหตุ รถไปทิ้งครับ
เป็นสถานที่ไหนครับที่เขาเอารถตู้ไปทิ้งเนี่ยครับเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเป็นข้างทางหรือยังไงครับ
เป็นโรงแรมนะครับ เป็นโรงแรม อันนี้ทาง สืบสวนของสน.ประชาชื่นสืบสวนนครบาล2แล้วก็กองบังคับการสืบสวนของนครบาลก็ร่วมกันติดตามจับกลุ่มคนร้ายอยู่นะครับ ยังครับเดี๋ยวลากมาตรวจพิสูจน์หลักฐานที่นี่ครับ ก็ขออนุญาตให้ข้อมูลเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ท่านครับหลังจากที่เขาหนีไปนี่เขาหนีไปเส้นทางหมายถึงว่าไปรถไปอะไรหรือมีคนมารับเขาไปยังไงไหมฮะ
ยังไม่มีครับมีขับรถไปเอง
เป็นรถอะไรฮะท่านเผื่อจะได้ประชาสัมพันธ์
รถตามที่รูปที่ลงข่าวครับ รถตู้อาคาร
อ๋อหมายถึงว่าหลังจากที่เขาเอารถตู้ไป
หลังจากที่รถตู้ไปทิ้งไปยังไง
ทิ้งแล้วอะครับเขาไปยังไงต่อฮะท่าน
อ๋อยังอยู่ต้องให้ชุดสืบสวนเขาขยายผลอยู่
แล้วในส่วนอาวุธปืนนะคะพบในรถไหม
ยังไม่ได้เปิดรถครับ
ตกลงรถคันนี้ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเนี่ยสรุปว่าเป็นมือที่เท่าไหร่ฮะ
อ๋อยังไม่ได้ต้องสอบถามฝ่ายสอบสวนนะครับอยู่ระหว่างสอบสวน นะครับ ก็ขออนุญาตให้ข้อมูลเท่านี้ก่อนนะครับ
จากการตรว จสอบกล้องวงจรปิดนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาที่ด่านเนี่ยเขามีการปาดกันก่อนหรือว่าไปเจอกันก่อน
การปาดจริงไหม
ที่จะเข้ามาที่ด่านไหมครับ
ก็อยู่หน้าด่านนะเหตุมันเกิดหน้าด่าน
แต่ก่อนหน้าที่จะเข้ามาถึงด่านเนี่ยคือมันเส้นทางมันเป็นทางด่วนตลอดอะไรเงี้ยครับ
ก็คือขึ้นทางด่วนมาคนละทางครับแต่ว่ามันก็ต้องมารวมกันตรงด่านประชาชื่นนะครับ
ประชาชื่น คือยังไงแย่งกันเข้าช่องทางในช่องจ่ายเงินหรือยังไงครับ
ผม
พอทราบไหม
เท่าที่ รวบรวมพยานหลักฐานนะครับก็เหมือนกับว่ามันมี คันหนึ่งอ่ะ พยายามจะเปลี่ยนช่องทาง
เข้าไปในช่องจ่ายเงิน
และอีกคันหนึ่งอ่ะไปขวาง
อ๋อ
นะครับแล้วก็เลยเหมือนไขว้กัน รถมันสลับทางกันเหมือนก็คล้ายๆปาดหน้านะครับ
จะเข้าช่องจ่ายเงิน
ประมาณนี้ครับแต่ทีนี้พอ ไปจอดจ่ายชำระค่าผ่านทางในช่องติดกัน ก็มีการมองหน้ากันอะไรประมาณนี้ครับนะครับก็ขออนุญาตให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
เขาครอบครองอาวุธปืนกี่กระบอกฮะ
ยังอยู่ระหว่างสอบสวนอยู่นะครับขอบคุณครับ
ไกล
ขอชื่อหนูจะได้รู้ว่าหนู